ทักทายตอนสายๆพี่น้อง ก็ว่ามาเอียงบ่อนบุ่มบั่มบุ่มบั่มอยู่ในกระชังปลาพอดีผมกะ สิตักปลาดุกมาให้ลูกค้าเนาะครับเนาะ เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ ผมละว่าอีหยังบ่อนบักแฮงอยู่ในกระชังปลาผม ปลาคอใหญ่พี่น้อง มันครับตัวใหญ่อีหลีเด้ครับ มาสั่งนำกันครับว่าสิได้ จักโลพี่น้อง ใหญ่อีหลี ผมเลยสังเกตเบิ่งแต่ละมื้อแหมครับ มันบ่อนบักแฮงอยู่ในกระชังมันปลาอีหยังพุ่นน่ะผมก็บ่ได้เข้า ลงเบิ่งจักเที่ยพี่น้อง พอดีก็สิ ตักปลาไปให้ลูกค้านะครับเนาะ ก็เลยลงเบิ่งกระชังครับ พี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันว่า โตจัก จักโลครับถึงโลบ่ มาลุ้นนะพี่น้อง โอ้ ป๊าดมันครับ ใหญ่ดีครับพี่น้องเอ้ย เอาใส่ถุงกันครับ พอดีจะตักปลาไปให้ลูกค้าครับ อู้ อู้ หนักอีหลีครับ สิชั่งเบิ่งนะครับว่ามันสิโตจักโลครับพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็น บ่อนอยู่บั่มบั่มบุ่มบั่มอยู่อยู่ในกระชังแหมครับ พอดีสิตักปลาไปให้ลูกค้าพี่น้อง มาลุ้นครับว่า ได้พอโลบ่พี่น้อง อื้อ พี่น้องเอ้ย โลครึ่งพี่น้อง ป๊าดโต ปลาคอตัวนี้โลครึ่งครับ นี่ครับ อู้ ปล่อยครับซ้ำท่านดิน โล โลครึ่งพี่น้องปลาคอตัวนี้ ป๊าดโต ใหญ่อีหลีครับใหญ่อีหลี พอดีลูกค้าเพิ่นโทรมาสิมาเอาปลาดุกนะครับ ก็เลยจับ พอผมยกกระชังปลากระชังปลาตัวใหญ่นี่แหละ ปลาดุกใหญ่ หมู่พ่อขายแล้วยก ตักขึ้น แล่นตึ้มตั้มตึ้มตั้มเลยครับพี่น้องเอ้ย ป๊าด ตัวนี้โลครึ่งพี่น้องปลาคอ ผมก็สิตักปลาไปให้ลูกค้าแหละครับ พอดีเพิ่นสั่งมาครับเนาะ พอดีกับมันแดดจักหน่อยครับ เลยลงน้ำเดี๋ยวจักหน่อยนะครับเนาะอากาศมันบ่หนาวครับพี่น้องเอ้ย ปลาคอตัวนี้ โลครึ่งพี่น้องเอ้ย ใหญ่อีหลี